สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอค่ะ พี่หมอออราเคิลแห่งเพจดูดวงกันเถอะและ channel ดูดวงกันเถอะแห่งนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ channel ของพี่หมอนะคะ ยินดีต้อนรับคนสายมูและชอบดูดวงทุกคนเลยนะคะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับการทำคลิปดูดวงรายสัปดาห์นะคะหลังจากที่หมอ
สัปดาห์นะคะหลังจากที่หมอหายหน้าหายตาไปเนาะเนื่องมาจากว่ามีคิวส่วนตัวแล้วก็ทำงานประจำด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่หมอก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับการดูไพ่ทำนายดวงชะตารายสัปดาห์นะคะ ของคนเกิดแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ใครหลงเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะคะ กด subscribe หนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้พี่หมอเป็นค่าครูให้กันนะคะ หรือถ้าใครนะคะ ชอบดูดวงแบบสดๆนะจ๊ะ ตามไปเจอพี่หมอได้ที่ไลฟ์สดดูดวงกันเถอะนะคะ ทุกคนค่ะ พิมพ์ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ดูดวงกันเถอะ โอเค โอเคนะ อืม งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาให้แก่คนเกิดวันเสาร์นะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ว่าดวงชะตาของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พี่หมอจะขออนุญาตนะคะทำนายดวงชะตาเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องความรักให้แก่คนโสดและคนมีคู่นะคะ และเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ คนเกิดวันเสาร์นะ รอบสัปดาห์นี้นะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องการงานกันก่อน งานเงินของคนเกิดวันเสาร์รอบสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ มาดูซิว่าการงานของคนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ควีนมาสองใบเลยนะคะ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานที่ดีและมั่นคงมากเลยนะคะ เออ แต่ว่างานค่อนข้างหนักนะ แต่ก็เป็นงานที่คุณได้รับเงินเดือนค่อนข้างสูงนะ คือนี่ดูแล้วนี่คุณเป็นควีนนี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่หน้าที่การงานนี่ระดับผู้บริหารเลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ อืม หรือถ้าคุณบอกว่าเอ้ยหนูไม่ได้เป็นผู้บริหารค่ะพี่หมอ โอเคเข้าใจนะ เพราะอันนี้มันเป็นการทำนายโดยภาพรวม คือพี่หมอจะบอกว่าคุณได้ไพ่ควีนดังนั้นคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ให้มันสมกับรายได้นะคะ ให้มันสมกับฐานะนะ ให้มันสมกับเงินเดือนที่คุณได้รับนะคะ ฉะนั้นมันก็ค่อนข้างเกิดความตึงเครียดนะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ เนื่องจากแบกรับเอาไว้ค่อนข้างสูงนะ เรื่องปัญหาเรื่องงานของคุณนะคะ เรื่องตำแหน่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ มันแบกเอาไว้มันรับเอาไว้ดังนั้นมันเกิดความตึงเครียดในความ ในการทำงานเนาะหาทางออกก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราต้องคิดเองตัดสินใจเองทั้งหมดนะคะไม่มีคนช่วยนะจ๊ะแบกเอาไว้ขนาดนี้คุณมีหัวโขนนะคุณมีตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบนะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจเองทั้งหมดโดยภาพรวมนะคนเกิดเอ่อคนเกิดวันเสาร์ที่ทำงานประจำส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นรอบสัปดาห์ที่คิดหาทางออกไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าลงทุนลงแรงไปแล้วนะคุณมีหน้ามีตาในสังคมนะถ้าคุณมีแฟนเพจก็คือมีแฟนเพจที่คนรู้จักนะคะฉะนั้นมันมาจุดนี้แล้วมันถอยไม่ได้นะคะเออมันมาถึงจุดนี้แล้วมันถอยไม่ได้นะคะเพียงแต่คุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อนะคะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อนะคะเป็นรอบสัปดาห์ที่ค่อนข้างเครียดนะเรื่องงานนะคะแต่ว่าการงานที่ทำอยู่ยังมั่นคงอยู่นะจ๊ะคนเกิดวันเสาร์ เงินเป็นยังไงจ๊ะคนเกิดวันเสาร์นะคะการเงินเป็นอย่างไรนะคะยังมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินอยู่นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณทำธุรกิจนะเงินมาจากตัวคุณเองล้วนๆนะคือคุณต้องออกไปทำงานเพื่อให้ได้เงินเข้ามานะคะฉะนั้นการเงินเนี่ยนอกจากมีคนช่วยแล้วนะคะก็ด้วยตัวเองเนี่ยแหละที่จะต้องออกไปสู้เพื่อเอาเงินกลับเข้ามานะคะเป็นรอบสัปดาห์ที่ยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะเพื่อจะให้ได้เงินมานะจ๊ะ ความรักล่ะความรักของคนเกิดวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไรนะคนมีเอ่อคนโสดก่อนเนาะอ่ะคนโสดก่อนนะความรักคุณเป็นอย่างไรนะคนเกิดวันเสาร์ Temperance มาอีกแล้วนะคะวันนี้ Temperance มาค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะจ๊ะออกไปเที่ยวหรือออกไปข้างนอกมีโอกาสจะเจอคนถูกอกถูกใจนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้นะจ๊ะฉะนั้นรอบสัปดาห์นี้เป็นรอบสัปดาห์เนื้อหอมนะใครๆก็อยากเข้าใกล้ใครๆก็อยากเข้าหายิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสายเปย์และมีกระตังอยู่เป็นทุนเดิมนะมีโอกาสที่คนยิ่งเข้าหาคุณได้เยอะเลยนะรอบสัปดาห์นี้เป็นรอบสัปดาห์ที่คนโสดอาจจะไม่โสดนะจ๊ะแต่คุณจะใช้สถานะว่าอะไรอันนี้พี่หมอไม่รู้นะอ่ะแต่มีเกณฑ์ happy ดีนะคะสำหรับเรื่องความรักคนเกิดวันเสาร์รอบสัปดาห์นี้นะคนที่โสดอยู่นะ มาดูคนที่เขามีคู่บ้างนะวันเสาร์นะคนมีคู่นะจ๊ะความรักเป็นอย่างไรนะวันเสาร์ happy ดีอ่ะดีอ่ะเมื่อกี้ดูมาเอ่อพฤหัสศุกร์นี่เขาค่อนข้างเครียดเลยนะคนมีคู่นะมาเจอวันเสาร์นะชีวิตดีไปอีกนะคะ โอ้ ครอบครัวดีอะค่ะครอบครัวดีนะคะนอกจากมีหน้ามีตาในสังคมที่ดีแล้วนะคะเรื่องงานก็ดีแล้วนะคะเรื่องครอบครัวก็ดี happy ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์เจ้าระเบียบนะคะทำอะไรก็เป๊ะไปทั้งหมดแต่คู่ของคุณก็ยอมรับคุณได้นะคะเออคู่ของคุณก็ยอมรับได้นะคะดีมากเลยนะคะสำหรับรอบสัปดาห์นี้คนมีคู่มีครอบครัวนะคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะไม่มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีแต่ความเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกของคุณเนี่ยแหละแต่นิดๆหน่อยๆนะคู่รับได้นะคะถือว่าดีนะคะ งานเงินแล้วความรักแล้วมาต่อกันที่เรื่องสุขภาพบ้างสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างในรอบสัปดาห์นี้มีอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะจ๊ะ มาอีกแล้วนะคะห้าเหรียญมาอีกแล้วนะคะห่อเหี่ยวแห้งเหี่ยวนะคะจากการทำงานนะคะทำงานหนักจนปล่อยปละละเลยเรื่องสุขภาพนะคะไม่มีเวลาดูแลสุขภาพไม่มีเวลาดูแลหน้าตาหน้าโทรมนะคะผิวหนังแห้งเหี่ยวนะคะจากการกินน้ำน้อยดื่มน้ำน้อยนะคะเพราะว่าเอาแต่ทำงานนะคะทำงานเสียจนลืมดูแลสุขภาพร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมหย่อนยานนะคะเออและก็ระวังเรื่องโรคติดต่อเจ็บป่วยตามฤดูกาลด้วยนะคะอย่างที่บอกนะตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะบางวันฝนตกบางวันแดดออกบางวันร้อนชิบนะคะฉะนั้นนะคะคนเกิดวันเสาร์นะเรื่องสุขภาพก็ระวังเป็นหวัดเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายและที่สำคัญอย่างที่บอกนะรอบสัปดาห์นี้เป็นรอบสัปดาห์โทรมของคนเกิดวันเสาร์นะคะฉะนั้นดูแลผิวหน้ากันหน่อยอย่าปล่อยให้โทรมนักนะจ๊ะวันเสาร์นะแก่เร็วไม่รู้นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ เป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใคร อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เฉลี่ยเฉลี่ยดวงกันไปนะคะฉะนั้นเรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีก็ให้เก็บไว้เป็นกำลังใจส่วนเรื่องไม่ดีก็เก็บไว้เตือนสติกันก็แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอบ้างหรือถ้าใครชอบดูดวงแบบสดๆนะคะก็ตามไปเจอพี่หมอได้ที่เพจดูดวงกันเถอะนะคะชื่อเดียวกับ channel เลยนะคะส่วนถ้าใครนะคะอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวที่เพจของพี่หมอดูดวงกันเถอะมีตัวพี่หมอเองพี่หมอออราเคิลและตัวอาจารย์หนึ่งนะคะเป็นหมอดูโหราศาสตร์ standby รอดูดวงให้แก่ทุกคนอยู่แล้วนะคะถ้ายังไงตามไปเจอกันนะคะทุกคนค่ะ